จันเอ๋ยจันเจ้า ขอข้าวขอแกง ขอแหวนทองแดง ผูกมือน้องข้า ขอช้างขอม้าให้น้องข้าขี่ ส่วนตัวพี่นี้ ขอเงินขอทอง ขอโชคขอลาภ ขอเยอะๆเลยนะคะ ขอเยอะขนาดนี้คงต้องหาวิธีมูด้วยการขอพรกับพระจันทร์แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำการขอพรพระจันทร์กันค่ะ เพื่อเสริมในเรื่องของโชคลาภสำหรับใครที่ชอบการเสริมหรือ สายมูเกี่ยวกับโชคลาภการเงินนะคะ การขอพรพระจันทร์ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ห้ามพลาดเลยนะคะ ซึ่งเราจะทำการขอพรพระจันทร์ในคืนวันที่พระจันทร์เต็มดวง โดยเฉพาะข้างขึ้นนะคะ อย่างวันนี้นะคะเป็นวันขึ้น 15 ค่ำ วันแรกของปี 2565 นะคะ เป็นวันพระจันทร์เต็มดวงวันแรกของปีเลย ดังนั้นนะคะ มนจะพาไปขอพรกับพระจันทร์กันค่ะ ซึ่งสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะสำหรับคนที่อยากจะขอ พรเรื่องการเงินก็คือกระเป๋าตังค่ะ แล้วก็ทริคง่ายๆนะคะก็คือถ้าเราอยากจะได้โชคหรือว่าได้เรื่องการเงินเนี่ยก็ให้เรานะคะนำเงินมาใส่กระเป๋าตังค์ให้เต็มก่อนให้ตุงๆไปเลยนะคะ ก็อาจจะไปถอนจากในธนาคารมาก่อน หรือว่าจะขอยืมคนข้างๆมาใส่ในกระเป๋าก่อน เพื่อขอพรกับพระจันทร์ก่อนค่ะ การที่เรานะคะนำเงินเยอะๆมาใส่ไว้ในกระเป๋าเราให้ตุงเนี่ยก็เพื่อที่จะเป็นการดึงดูดเงิน หรือดึงดูดทรัพย์ให้มาสู่กระเป๋าเราให้เต็มเหมือนกับตอนที่เรากำลังจะขอพรกับพระจันทร์นะคะ หลังจากที่เราใส่เงินในกระเป๋าให้ตุงแล้วนะคะ หลังจากนั้นก่อนที่จะทำการขอพรเนี่ยก็ให้เรา เปิดกระเป๋าอ้าให้กว้างเลยค่ะ อ้าให้กว้างที่สุด อ้ากระเป๋าให้กว้างที่สุดเพื่อ ขอพร กับพระจันทร์ แล้วก็ท่อง ว่าแบบนี้นะคะ หันหน้าไปขอพรกับพระจันทร์นะคะ แล้วว่าคาถาตามนี้ค่ะ พุทธังนำมาเงิน ธัมมังนำมาทอง สังฆังนำมาของ เอหิมะมะ ข้าพเจ้าขอพรจากดวงจันทร์ให้ช่วยเปิดประตูดวงการเงินของข้าพเจ้าทุกช่องทาง ขอให้ผลบุญที่ข้าพเจ้าทำมาทั้งหมด ช่วยส่งผลให้การเงินการงานโชคลาภของข้าพเจ้า จงสำเร็จสมหวังทุกประการด้วยเถิด เมื่อเราขอพรกับพระจันทร์เสร็จแล้วนะคะ มนจะยังไม่นำเงินนี้ไปใช้โดยทันทีค่ะ แต่ว่าคืนนี้นะคะก่อนนอนจะนำกระเป๋าเงิน และเงินในกระเป๋านี้นะคะ ไปไว้ใต้หมอนค่ะ ก่อนนอนก็จะสวดมนต์แล้วก็กราบพระอีกครั้งเพื่อขอพรนะคะ เผื่อว่าคืนนี้เราจะได้ฝันดีกันค่ะ แล้วพรุ่งนี้เช้านะคะ ก็จะไปใส่บาตรโดยนำเงินในกระเป๋านี้นะคะ ส่วนหนึ่งไปทำบุญใส่บาตรกันค่ะ ถ้าชอบเคล็ดลับการเสริมดวงแบบนี้นะคะ ยังไงฝากกดถูกใจแล้วก็กดติดตามช่อง Happy Mol ให้ด้วยนะคะ แล้วมนจะหาวิธีเสริมดวงดีๆ มาแนะนำกันอีกค่ะ